Update stock V-Cross ขับ 4 799,000 บาท ปี 17 BT 50 Pro 460,000 บาท นาวาร่าเกียร์ธรรมดา 460,000 บาท ล้อใหม่ยางใหม่ นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ล้อใหม่ยางใหม่ ET 50 Pro Thunder Auto 530,000 บาท รีโวขับสี่เอ้ย รีโวตัวสูง Prerunner ออโต้สีดำสวย หน้า 2 หน้า Minor Change 2 ปี 16 17 ประมาณนี้ 530,000 บาท Prerunner หายากมากไม่มี แถวนี้มีอยู่คันสองคันนะครับ ในนี้พรีเซนเตอร์จอด เท่าไหร่วะ 3,000 คัน มีอยู่พันเนี่ย มีอยู่คันสองคันเนี่ย ไตตันเนี่ย มีอยู่คันสองคันที่เต็นท์ผมเนี่ย นอกนั้นจะเป็นรถเก๋งนะ รถกระบะอยู่นี่หมด ไททันพลัส 720,000 บาท ชุดแต่งเป็นแสนนะ ดูโช้คเชิร์กเนี่ย แต่งเยอะอยู่ ML 250 BlueTEC Hybrid ดีเซล 1,400,000 บาท ปี 12 นะ 1,400,000 บาท รถใหม่เท่าไหร่วะ 5 ล้านกว่าบาทไหม <laughs> 1,400,000 บาท อเมร่า 430,000 บาท ปี 21 E 200 คาบริโอเลตเปิดประทุน 2,200,000 บาท สวยไหม ไฟใหม่ ไฟใหม่ จาก 5 ล้านกว่านะ ใช่ป่ะ จาก 5 ล้าน แอตลีด แอตลีดออกไม่ได้ <laughs> แอตลีด ออกด้านซ้ายก่อน แอตลีดขับสี่ โอ้โห หายากมากคันนี้ มาปีละคัน 799,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจ๊ะ จัดไฟแนนซ์วันสองวันออกรถ ไททันขับสี่ สีดำ ออโต้ 590,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน X Series 460,000 บาท เกียร์ธรรมดานะ เครื่อง 2.5 ตัวเตี้ยนะ เอาไปแต่งได้ Ford Focus 14 Auto 1.6 ตัวท็อปสุดเบาะหนัง 190,000 บาท เปลี่ยนทุกอย่างแล้ว เปลี่ยนแบต เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยน โอ้โห เปลี่ยนไปเป็นหมื่นแล้วเนี่ยหมื่นกว่าบาท ใช้ได้อีกหลายปี ไปดูกันได้ Raptor Raptor ตัว2ด้วยนะ ตัวเวอร์ชัน2นะจ๊ะ ไม่ใช่เวอร์ชัน1นะจ๊ะ เวอร์ชัน2 1,390,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ปี21เนี่ย ตัว2เนี่ย ไฟ minor change เปลี่ยนไฟเปลี่ยนหลายอย่าง Raptor นะ21มาดูกันได้ นาวาร่า Sportech หายากเหมือนกัน หายากเหมือนกัน เกียร์ออโต้530,000 บาทนะครับ ปาเจโร่สปอร์ต 980,000 บาทนะ minor change นะ ปี20นะเปลี่ยนไฟแล้ว เปลี่ยนกระจังแล้ว ไททันพลัสช่วงนี้หายากมากเลย ราคาได้ด้วย ราคา 499 499,000 บาทเกียร์ออโต้หายากช่วงนี้ ราคาโดนด้วยเมื่อก่อนขายอยู่เท่าไหร่500,000 กว่าบาทนะ550,000อันนี้ 499 ออโต้นะ ถูกมาก ปี17 499 อันนี้เบนซ์คูเป้รถเฮียเขา600,000มาต่อได้นะ คูเป้นะคูเป้2ประตู2ประตูอเมร่า 430,000 บาท วอลโว่ดีเซล XC 60ดีเซลปี17ไมล์เท่าไหร่นะ80,000 7-8 หมื่นไมล์น้อย สวยไหม มีคันเดียวในเว็บ ดีเซล 799,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เปิดอยู่ปะเปิดอยู่ด้วย ไงสวยปะ สวยมาก เดิมๆทั้งคันนะ Focus Turbo มาอีกแล้ว 450,000 บาท กำลังฟอกขัดเบาะ นะจ๊ะ จองได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจัดไฟแนนซ์ได้ 450,000เลย 460,000 470,000นะครับโทโบนะตัวเนี้ยมีขาวหนึ่งดำหนึ่งราคาเท่ากัน 450,000มาดูกันได้ กำลัง ฟอกเบาะ สวยๆฆ่าเชื้อโรค XV XV ปี 20 หน้าใหม่ GT GT ตัวพิเศษ GT ล้อ GT นะครับลิ้น ล้อ GT ลิ้น GT นะ 850,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม E 300 BlueTEC ปี 14 AMG หลังคาแก้ว หลังคาแก้ว 1,080,000 บาท update stock Fortuner 380,000 บาท เบนซินนะ ออโต้เบนซิน 380,000 บาท เอสติมาสีขาว 345,000 บาท ปี 04 ผ่อนได้ ทิสโก้ ตะวันออกไฟแนนซ์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ออโต้ ปี 14 390,000 บาท เบนซ์ C250 AMG 1,290,000 บาท สวยไหม หลังคาแก้วนะท็อปสุด AMG นะ เมื่อก่อนขายดีมากนะ เดือนหนึ่งไปเดือนหนึ่งไปนะอันนี้จะอยู่มา2 เดือนละ ฟอร์ดขับ4 Ranger ขับ4 670,000 บาท ขับ4นะ 3.2 ปี 17 Fortuner 499,000 บาท ขับ4 3,000 ดีเซล ปี 09 499,000 บาท ชุดแต่งเพียบล้อเลอะสวย ฟอร์ดก็ยังราคาเดิมนะ 190,000 บาท ปี 14 ออโต้เบนซิน เอสติมา 320,000 บาท เบนซ์ C180 AMG ปี 12หลังคาแก้วสวยนะรุ่นนี้กำลังน่าใช้ราคาไม่แพงด้วย เนอะ 750,000 บาท ผมก็กำลังปั้นสีดำเนี่ยเดี๋ยวเอามาขับ รอขายโฟกัสก่อน <laughs> มาอุดหนุนหน่อยโฟกัส จะปั้นคันใหม่ละสเปซวากอน 290,000 บาท ปี 08 สวยไหม สวยๆ BM ตัวนี้กำลัง ขายดีเลยนะราคาลงไปเหลือ 8-9 แสนละ เนอะ น่าขับ X3 Ford EcoSport เท่าไหร่นะ 280,000 บาท นะครับปี 15ตัวท็อป ไทเทเนียมใช่ป่ะ อุ้ยเข้าใหม่ ฮุนได แกนโซนาต้า 350,000 บาท เบนซ์ S350 730,000 บาท ปี 07 นะผ่อนได้ อันนี้ปี 06 299,000 บาท ผ่อนได้เหมือนกัน อันนี้ปี 96 95 96 นะ S280 220,000 บาท เปิดประทุนประโยชน์เปิดประทุน 540,000 บาท เซลละเปิดประทุนได้ นะครับ ใครซื้อไปทำคอนเทนต์ขับเท่ๆนะ work เลย สเปซวากอน 260,000 บาท ปี 05 นะ สีดำด้วยสวย เซลฟี่ 290,000 บาท ปี 14 290,000 บาท 1.8 นะคันนี้ 1.8 E นะครับ สวยเดิมๆหมดเลย S 280 1คัน 220,000 บาท สวยมากคันนี้ คันนี้ล้อเดิมนะ เกียร์จัมโบ้ปี 17 270,000 บาท มาดูกันได้ เกียร์จัมโบ้จัมโบ้ วอลโว่ S40 เหลือคันเดียวแล้ว 230,000 บาท Ford Fiesta S สีแดง เหลือคันเดียวแล้วนะรู้สึก เออ ใช่ เหลือคันเดียวแล้ว หมดละ 180,000 บาท CRV 280,000 บาท ปี 07 เบนซิน 2.0 ล้อสวยปะล่ะโตโย เบนซ์ E 200 คอมเพรสเซอร์ หน้าธนู minor change เบนซิน สวยๆ 420,000 บาท นะครับ หน้าธนู ขายถูกสุดในเว็บ คันอื่น 45 46 48 นู่น อันนี้ 420,000 บาท โคตรถูกอ่ะ มาดูกันเยอะละ Accord เท่าไหร่นะ 320,000 บาท แลนเซอร์ ปี 2010 ออโต้เข้าใหม่ 140,000 บาท สวยๆ เดิมๆ ไม่น้อย ไม่ถึงแสนนะครับ มาดูกันได้ แจ๊ส 270,000 บาท เบาะซิ่ง เบาะซิ่ง สวยไหมล้อซิ่งเบาะซิ่ง เบาะซิ่ง พร้อมออกงาน ค่าสติ๊กเกอร์หน่อยหนึ่งได้เลยนะ 270,000 บาท อยากหาแจ๊สมาขับเหมือนกันนะเนี่ย Camry 180,000 บาท ปี 04 ผ่อนได้นะ ทิสโก้ Ford Territory 440,000 บาท ดีเซล 2.7 190,000 บาทเบนซ์ตากลม นะมาดูกันได้ สวีฟยังอยู่สวีฟ230,000 บาทยังอยู่นะ ปี 2010 ชุดแต่งสปอยเลอร์ สเกิร์ตลิ้นเลิ้น ชุดแต่ง มาครบ สวย 230,000 บาท 2010 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ไม่น้อยด้วยไม่เท่าไหร่แสนหนึ่งไหม แสนหน่อยหน่อย Yaris คันที่แล้วไปเร็วมาก Yaris มันถูกแล้วไงเหลือเท่าไหร่ละ160,000ใช่ไหม Yaris 160,000เดี๋ยวนี้มันถูกแล้วไง เมื่อก่อนเท่าไหร่180,000 190,000 200,000 กว่านะ มาดูกันได้